สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกินข้าวนะคะ ง่ายๆค่ะเช้าๆกับข้าวเมื่อวานนะคะ อันนี้อร่อยมากเลย หมดเดี๋ยวจะต้องให้ทางเมืองไทยส่งมาให้ค่ะปลาร้าสับปลาร้าทอดอะไรนี่เนี่ยมันมีพริกอยู่ข้างในนี้ด้วยนะ แต่พี่พิมพ์แค่นี้พี่พิมพ์ก็ปริ่มแล้วค่ะเนี่ยราดข้าวเห็นไหมโอ้โหกลิ่นหอมมาก เสร็จแล้วก็น้ำพริกนี้เหมือนเดิมค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะดิฉันปาดมันเข้าไปเพราะเรากินคนเดียว จับฉ่ายค่ะ ร้อนๆสดๆซุปร้อนๆนะ ไม่ใช่อากาศร้อน นะอะไรไม่รู้ติดฟันโทษทีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะที่เราราดไว้ อร่อย <coughs> วิตามินซีวันละเม็ด ตื่นมาเช้าๆเราต้องดื่มน้ำวันละแก้วนะคะ เยอะๆเลยนะคะ หมูสามชั้น อุ้ยมาแกงผักบุ้งค่ะจะเหมาะเนาะอันนี้ ผักบุ้งเมืองๆนะ ที่มันเรื่อยๆกันตามตรงตามนานั่นแหละเหมาะปะเท่า หาแล้วยาก ไม่ใช่หันขึ้นแล้วก็ยากนี่กระดูกหมูมันวา ฮะ ซี่โครงเขาก็มาไส้เอาจิ้นแม่ปีพิมพ์ขายก๋วยเตี๋ยวนะฮุกกอ หน้าปีพิมพ์กับขายก๋วยเตี๋ยวยายขายก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ หม้อจะตายเจ้าดึกๆมา ดูตามกระดูกมันนี่นะอ๋อ เหมาะ มาแต่งเมียก้าวนี่ ไปเอาไหนกันเจ้าคืนนี่ จะเตียงคืนแล้วเมืองไทย <coughs> ขับรถขับรางกันดีๆนะเจ้า เมาบอกครับนะเจ้า กินเอาแฮมบึ้นแมลงมาป้าครัวคุณพีมนอกตื่นขึ้นมา พี่พิมว่าปีพิมจะย่างกินดีก็ ขยะป่าดุพัดเพชรเนี่ยโบรหาซื้อป่าดุก่อน ดุอุ้ยบอกเอาน่ะ ลำหลายเจ้า มีคนบอกว่าสงกรานต์แอลเจียงใหม่เนอะ พี่บ่ได้กลับเจียงใหม่เออพี่บ่ได้กลับสงกรานต์นี่ใครกลับใครกลับ จะ2 ปีแล้วกะ กลับไปสงกรานต์เมื่อปี2013กับสามี กลับไปกับอะไรอย่างสามีบ่สบายเหีย ก็เลยได้อยู่นี่ขนาดบ่สบายนะขยันได้แห่นพองนะ โอ้ถ้าสามีสบายดีแล้วก็โอ้โหคงจะแรดกันสุดฤทธิ์ คงจะให้สุดสี กลับไปจะพาสามีไปกินลาบลู่คั่วออมอีแน่ มาแต่งกรอบดังป๊อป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 มาฮะดูหมูนี่มาจัง ใส่ดูกใส่ดูก เคี่ยวแล้วนะอาหารนี่ กระดูกค่ะบักเลี้ยว ผักไม่ต้องเคี้ยวแล้วค่ะเพราะใช้ลิ้นบดมันก็มาบลืนได้เลยค่ะ อืม มอจน แต่จีนนี่ต้องเคี่ยวเนอะมาบลืนมาได้ตาย เลิฟยูกายแต่มันเปื่อยมากพะโทเนอะ ค้างคืนเนาะจับชายมันต้องกินค้างคืน โอเค บ๊ายบาย love you guys love you guys เนอะ ป้ากันครัวคุณพิมพ์มาแรงนี่ก้าวสกรรมให้พอมากก่อน ลำไหลลำไหล